กันเมื่อวานเนี่ยเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม อย่างที่ครูบอกเบื้องต้นแล้วว่าคุณธรรมมันก็คือภาษาอังกฤษมันก็คือ moral จริยธรรมมันก็คือ ethic ใช่ไหมครับทีนี้คุณครูเพิ่มเติมว่าอะไรคือคุณธรรมอะไรคือจริยธรรม เอาง่ายๆ moral คุณธรรมมันก็คือ abstract abstract มันก็คือเป็นนามธรรม สิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็น แต่ถามว่ามีอยู่ไหม มีอยู่ มีอยู่ในตัวคนทุกคน แต่ขึ้นอยู่ว่าจะมีมากหรือมีน้อย แค่นั้นเอง ส่วนอีกตัวนึงก็คือ ethic ethic ก็คือตัวนี้เป็นจริยธรรม แต่จริยธรรมตัวนี้จะชัดเจนก็ต่อเมื่อมีการ action เกิดขึ้น action มันก็คือการกระทำดังนั้นคำว่า moral ethic มันก็คือคุณธรรมจริยธรรมนะฮะดังนั้นตัวอย่างที่ครูยกมาให้ทางด้านซ้ายมือ ครูยกให้ทั้งหมด สี่ คุณธรรม คุณธรรมที่หนึ่งก็คือ discipline discipline ก็คือความมีระเบียบวินัยนะตัวที่สองก็คือ responsibility ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบนะเรื่องที่สามก็คือเรื่องของ honest ก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์และตัวคุณธรรมที่สี่ก็คือ diligence ก็คือเรื่องของความขยันหมั่นเพียรดังนั้นในกรอบทางด้านซ้ายมือมันคือ moral มันคือคุณธรรมมันคือ abstract ทั้งหมดเลย ทุกคนมีอยู่ในตัวตนนะครับเขาปั้นก็มีหนึ่งในสี่มันต้องมีแน่นอนแต่มีมากมีน้อยใช่ไหมครับฉัตรกมลมีแน่นอนครับหนึ่งในสี่มีมากมีน้อยแค่นั้นเอง แต่ถามว่า moral ในแต่ละคนเนี่ยมันชัดเจนไหมมันไม่ชัดเจน แต่ถามว่ามีไหมมี แต่อะไรที่บ่งบอกว่าในตัวคนนั้นมี moral มีคุณธรรม มันก็คือการแสดงออกมันก็คือ action มันก็คือการกระทำออกมา มันก็เรียกว่า ethic มันก็คือจริยธรรมใช่ไหมฮะอย่างเช่นตัวอย่างแรก discipline ก็คือความมีวินัยใช่ไหมความมีวินัยในที่นี้คือหมายความว่า เช่น we make a bed in the morning we make a bed in the morning พวกเราอะไรฮะจัดระเบียบที่นอนทุกครั้งเลยในช่วงเช้า ถ้าเราทำแบบนี้เป็นประจำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็คือ your discipline มันก็คือวินัยของคุณที่มันเกิดขึ้นในตัวเองใช่ไหมฮะดังนั้นการจัดที่นอนทุกเช้ามันคือ action มันคือ your action มันคือการกระทำของพวกเธอ แต่การกระทำของพวกเธอที่ทำต่อเนื่องตลอดตลอดตลอด มันสอดคล้องแล้วมันส่งผลถึงว่าเธอมี moral อยู่ในตัว เธอมีคุณธรรมอยู่ในตัว คุณธรรมในข้อนี้มันก็คือ discipline ใช่ไหมฮะ ต่อไปตัวที่สองก็คือ responsibility เรื่องของความรับผิดชอบนะ ความรับผิดชอบมันคือ moral มันคือคุณธรรม มันคือ abstract เราไม่สามารถจับต้องได้ แต่เราสามารถโชว์ออกมาได้ เราสามารถ action ออกมาได้ เราสามารถกระทำออกมาได้ เช่น we keep many trash into the bin We keep many times into the bin. เราเก็บขยะเราทิ้งขยะลงถัง นะอันนี้คือมันคือความรับผิดชอบส่วนตัว ความรับผิดชอบส่วนบุคคลเรามันส่งผลให้ เรามีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ขยะในมือเราเราทิ้งลงถัง ถึงแม้จะไม่ใช่เขตเราก็จริง เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้เขตคนอื่นนะถ้าเราทำเป็นประจำเป็นบ่อยๆ อันนี้มันคือ action อันนี้มันคือ ethic ในแต่ละคน ซึ่งการกระทำตรงนี้มันก็คือ moral ที่มันเกี่ยวข้องกับคุณธรรมเรื่องของความรับผิดชอบ อันที่สาม honest honest มันก็คือความซื่อสัตย์แน่นอนนะความซื่อสัตย์มันคือ moral ความซื่อสัตย์มันคือคุณธรรม ทุกคนมีนะ We don't copy the test of friend. We don't copy the test of friend. เราไม่ลอกการบ้านเพื่อน เราไม่ลอกข้อสอบเพื่อนต่างๆ นานา ตรงนี้บ่งบอกว่าเรามีความซื่อสัตย์ นะ และสุดท้ายก็คือ diligent ก็คือความขยันหมั่นเพียร ตัวอย่างก็คือ We always review the lesson before going to bed. We always review the lesson before going to bed. หมายความว่าเราทบทวนบทเรียนเสมอเสมอเลย ก่อนที่เราจะเข้านอน ถามว่าทุกคนเนี่ยทำไหม น้อยคนที่จะทำแต่ถ้าใครทำบ่งบอกถึงความขยันหมั่นเพียรก็ได้ ทีนี้ conclusion สุดท้าย ครูถามว่า สี่ คุณธรรม สี่ moral ทางทางด้านซ้ายมือเนี่ย จำเป็นจะต้องมี action เหมือนกันไหม จำเป็นไหมฮะ อย่างเช่น discipline ความมีวินัย วินัยมันบ่งบอกว่าเราสามารถทำตรงนี้อย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ อะไรอีกที่เราสามารถยกตัวอย่างได้เพิ่มว่าเกี่ยวข้องกับวินัย โฆษณาบอกว่าอะไรฮะแต่งตัว ให้มันถูกต้องตามตารางของวัน วันจันทร์อังคารชุดนักเรียน วันพุธลูกเสือยุวกาชาดวันพฤหัสชุดพละ วันศุกร์ชุดผ้าไทย อันนี้คือเรามีวินัยกันเอง ใช่ไหมฮะอันต่อไป responsibility เราไม่จำเป็นต้องเก็บขยะลงถังได้ไหม ความรับผิดชอบอันอื่นสามารถ บ่งบอกถึง action ได้ไหม สามารถสื่อถึง moral abstract ได้ไหม ได้ เช่นอะไร เราลงเขตที่รับผิดชอบ เราทำเวรที่รับมอบหมาย เราส่งการบ้านตรงเวลา เราจัดตารางเรียนมา เราเอาหนังสือกลับบ้าน เราไม่เอาหนังสือไว้ใต้โต๊ะ ได้ไหม ได้นะครับ อันนี้คือ responsibility อยู่แล้ว อันต่อไปความซื่อสัตย์ honest แต่ละคนมี action เกี่ยวข้องกับ honest ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นสิริทรัพย์เก็บเงินได้ ไม่เอาเป็นของตัวเองใช่ไหมแต่ตรงนี้เราไม่ลอกการบ้านเพื่อน เราไม่ขโมยเงินแม่ เราไม่ขโมยเงินพ่อ อันนี้ก็คือบ่งบอกถึงความซื่อสัตย์เหมือนกัน ใช่ไหมเราไม่ทุจริตข้อสอบ มันก็บ่งบอกถึงความซื่อสัตย์ สุดท้าย diligence ความขยัน ทุกคนมีอยู่ในตัว แต่ action ต่างกัน ทุกคนมีความมีขยันอยู่ในตัว แต่ action ออกมาต่างกัน ถึงแม้ว่า action จะต่างกัน แต่สุดท้ายแล้ว moral ก็คือตัวเดียวกัน ใช่หรือไม่ นะครับ